สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะครับเมื่อนายวรภพวิริยะโรจน์นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับได้เสนอเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินอุดหนุนเด็กนะครับเป็นคนละ 1,200 บาททุกคนนะครับควรเปลี่ยนเป็นสวัสดิการเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยเด็กเล็กแทนนะครับการนำเงินงบประมาณไปใช้อย่างอื่นชี้เงินที่ผู้สูงอายุและเด็กเล็กได้อยู่ในตอนนี้600 บาทยังไงมันก็ไม่พอกินนะครับตกแค่วันละ20 บาทเองนะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับรับชมคลิปแล้วคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงหรือเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับสสก้าวไกลนะครับเสนอชงเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเด็กเล็กนะครับเป็นคนละ 1,200 บาททุกคนนะครับควรสร้างสวัสดิการแก่ผู้สูงอายุและเด็กชี้เงิน600 บาทที่ได้รับอยู่ในทุกวันนี้ยังไงมันก็ไม่พอกินแล้วนะครับในปัจจุบันวันที่ 22 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับนายวรภพวิริยะโรจน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับกล่าวถึงมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเตรียมเสนอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจคนละครึ่งเฟส 6 นะครับวงเงิน 17,000 ล้านบาทนะครับว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้ไม่สามารถพาประเทศไทยนะครับไปไกลได้กว่านี้รัฐบาลชุดนี้ใช้มาตรการคนละครึ่งมาแล้ว5รอบนะครับใช้วงเงินไปทั้งสิ้นกว่า 200,000 กว่าล้านบาทนะครับมีแค่ครั้งแรกที่ควรจะเรียกได้ว่าเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าเป็นมาตรการรองรับสภาวะช็อกจากวิกฤตโควิดช่วงปี 2563 ที่เพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชนในวงกว้างได้อย่างสะดวกและจูงใจให้ปรับเปลี่ยนมาใช้กระเป๋าเงินดิจิทัลนะครับแต่รอบที่เหลือล้วนพิสูจน์มาแล้วว่าถ้าจะยังคงใช้มาตรการภาครัฐแบบรูปแบบนี้ไม่ได้ทำให้ประเทศไทยพัฒนาศักยภาพให้มีรายได้เพิ่มขึ้นหรือสร้างเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับสร้างรายได้ใหม่ๆขึ้นมาได้ซึ่งแน่นอนว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้ยังจะฝืนใช้มาตรการคนละครึ่งแบบเดิมผลลัพธ์ย่อมเป็นเหมือนเดิมคือรายได้คนไทยยังอยู่เท่าเดิมที่เพิ่มเติมก็คือหนี้สาธารณะให้ประชาชนต้องใช้คืนในอนาคตอีกทั้งหากรัฐบาลนะครับจะอ้างว่าเป็นมาตรการสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือประชาชนงบประมาณที่เท่ากันนี้สามารถนำมาสร้างสวัสดิการให้กลุ่มเปราะบางได้ตรงเป้าหมายมากกว่ามากนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ถึง 1,200 บาทต่อเดือนตลอดระยะเวลา 17 เดือนที่มีมาตรการคนละครึ่งนะครับจากปัจจุบันผู้สูงอายุได้อยู่เพียง 600 ถึง 1,000 บาทต่อเดือนหรือตกวันละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ นายวรภพยังกล่าวเพิ่มเติมว่าทางที่ดีนะครับรัฐบาลควรเปลี่ยนจากคนละครึ่งเฟส 6 เป็นเบี้ยเด็กเล็กทั่วหน้า 1,200 บาทต่อเดือนก็จะเป็นสวัสดิการช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพชีวิตของอนาคตของสังคมไทยได้ถึง 3 เดือนเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนี้คงต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับทวงติงรัฐบาลว่างบประมาณนะครับล้วนมาจากภาษีของประชาชนงบประมาณที่ควรจะเป็นสิทธิของสวัสดิการของประชาชนแต่กลับถูกรัฐบาลเปลี่ยนให้เป็นมาตรการที่ไม่ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจแทนนะครับนายวรภพกล่าวทิ้งท้ายนะครับก็สำหรับสสก้าวไกลครับนายวรภพวิริยะโรจน์นะครับเสนอให้รัฐบาลเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุและเด็กเล็กนะครับเป็นคนละ 1,200 บาทนะครับเพราะว่าเงินทุกวันนี้ที่ได้อยู่มันไม่พอกินนะครับซึ่งจริงๆแล้วทุกวันนี้ข้าวของต่างๆก็ปรับราคาสูงขึ้นมากนะครับเงินไม่พอแน่นอนนะครับส่วนเด็กนี่ก็น่าจะเพิ่มให้เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ปรับมานานแล้วนะครับเห็นข่าวว่าจะปรับให้นะครับก็เงียบไปอีกนะครับยังไงหากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะครับและก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ